ยินดีต้อนรับ คณะประเมินการศึกษา 5D พรีเมียม วันที่ 15 มิถุนายน 2567 ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับตำบลบางยะแพรก เอกสารการประเมิน ด้านที่ 1 ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ ด้านวิชาการ ตัวที่ 1 จำนวนข้อมูลในระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 2 พิกัดตำแหน่งสรตำบลบางยะแพรก ตัวชี้วัดที่ 3 ข้อมูลบุคลากร ครูสรตำบล 1 คน คณะกรรมการการศึกษาจำนวน 10 คน อาสาสมัครจำนวน 2 คน ตัวชี้วัดที่ 4 ชื่อและเบอร์โทรหัวหน้ากศนตำบล นายสัญญาบัวคล้าย 0643352270 ตัวชี้วัดที่ 5 ลิงก์เว็บไซต์หรือแฟนเพจของสกล.ตำบลบางยะแพรก ตัวชี้วัดที่ 6 ข้อมูลสาธารณูปโภคไฟฟ้าน้ำประปาโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตจากระบบ DMIS ตัวชี้วัดที่ 7 สื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนผู้ใช้สื่ออุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการเรียนรู้เฉลี่ยต่อวัน ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนผู้ใช้บริการที่สรตำบล เฉลี่ยต่อเดือน ตัวชี้วัดที่ 10 ข้อมูลบุคลากร นายอเนกปานทิพย์ ผอ.สกล.ระดับอำเภอเมืองสมุทรสาคร นางสมฤดีสมมา บรรณารักษ์ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี นายสัญญาบัวคล้าย ครูกศน.ตำบลบางยะแพรก นางสาวคำพิรมกิ่งแก้ว ตำแหน่งอาสาสมัครกศน.นางปทุมชาสมุทร ตำแหน่งอาสาสมัครกศน.ตัวชี้วัด 11 ข้อมูลคณะกรรมการสกล.ตำบล นายสรวิทย์แซ่ลิ้น ตำแหน่งประธาน นายชัยนิตเอี่ยมวงศ์ ตำแหน่งกรรมการ นายไพรัตน์ กิติกรชัย รัตน์ ตำแหน่งกรรมการ นางจีรพันธ์ ธนเจริญ ตำแหน่งกรรมการ นายบุญมา ไทรทอง ตำแหน่งกรรมการ นางสาวปริศนา มณีสัมพันธ์ ตำแหน่งกรรมการ นายสมควร นิลเพตา ตำแหน่งกรรมการ นายสมชัย ศรีงามผ่อง ตำแหน่งกรรมการ นายยศพล สุดดี ตำแหน่งกรรมการ นายสถาพร เอี่ยมจินดา ตำแหน่งกรรมการ ด้านที่ 2 สภาพแวดล้อม ลักษณะอาคารภายนอกและภายใน มุมบ้านหนังสือชุมชน มุมประชาธิปไตย สสปชต. มุมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ศูนย์ดิจิทัลชุมชน กิจกรรมการเรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดจำนวนผู้เรียนของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดจำนวนผู้เรียน ของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตัวชี้วัดของผู้เรียน ของหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำปฏิทินการพบกลุ่มทั้งภาคเรียนและแจ้งให้ผู้เรียนรับทราบโดยทั่วกัน แผนการจัดการศึกษาออนไลน์ ผู้เรียนไม่น้อยกว่า 70% ของผู้เรียนทั้งหมดมีความรับผิดชอบในการเรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างน้อย 20 ชั่วโมง โครงการเข้าค่ายประวัติศาสตร์ชาติไทยต่อต้านยาเสพติด โครงการเข้าค่ายลูกเสือกศน. โครงการให้ความรู้เรื่องประชาธิปไตย 80%ของผู้เรียนทั้งหมด ที่มีความรับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มี password และ username มีการช่วยเหลือผู้เรียนเช่นการบันทึกติดตามการขาดเรียนของผู้เรียนที่ไม่มาพบกลุ่ม ในระบบออนไลน์ มีบัญชีลงเวลาของผู้เรียนและบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีบัญชีลงเวลาของครูผู้สอน มีรายงานการประเมินคุณธรรมจริยธรรมของผู้เรียน บันทึกการตรวจรายงานกิจกรรมกพช.ของผู้เรียน งานการศึกษาตามอัธยาศัยโครงการ หน่วยบริการประชาชนเคลื่อนที่ แบบบันทึกกิจกรรมคปช.โครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ การทำวิจัยชั้นเรียนเพื่อพัฒนาการเรียน รู้ของผู้เรียนอย่างน้อยหนึ่ง เรื่องต่อภาคเรียน ผู้เรียน80%ของผู้เรียนทั้งหมดมีความรับผิดชอบของผู้เรียน ในภาคเรียนมีสุขภาวะและสุนทรียภาพ90%มีคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและลักษณะที่ดี ตามสถาน ศึกษากำหนด80%ของผู้เรียนทั้งหมดมีความรับผิดชอบในภาคเรียนนั้น มีความสามารถในการวิเคราะห์คิดอย่างมีวิจารณญาณ รูป กลุ่มชั้นเรียน30ชั่วโมงขึ้นไปวิชาการทำเรือประมงจำลองจำนวน35ชั่วโมง จัดกลุ่ม สนใจไม่เกิน30ชั่วโมงวิชาการทำขนมไทยจำนวน30ชั่วโมง จัดกลุ่มสนใจไม่เกิน30ชั่วโมงวิชาการทำน้ำพริกจำนวน30ชั่วโมง การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนแผนการจัดการด้านสิ่งแวดล้อม งานการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการอบรมให้ความรู้เรื่องโครงการอบรมประชาธิปไตย การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการดิจิทัลชุมชนการเข้าใจดิจิทัล ลิเทอรัซีออนไลน์ งานการศึกษาตามอัธยาศัย งานการศึกษาตามอัธยาศัย ด้านที่ 4 ภาคีเครือข่ายร่วมจัดสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ ตัวชี้วัดที่ 1 มีทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น แหล่งเรียนรู้และภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่เป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่ 2 มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมวางแผนจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตัวชี้วัดที่ 3 มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตัวชี้วัดที่ 4 มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมนิเทศประเมินผลการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตัวชี้วัดที่ 5 มีภาคีเครือข่ายในระดับพื้นที่ร่วมรับประโยชน์ในการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตัวชี้วัดที่ 6 มีอาสาสมัครสครตำบลอาสาสมัครส่งเสริมการอ่านและอาสาสมัครรูปแบบอื่นๆที่ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการงานด้านการศึกษา ด้านที่ 5 นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์สามารถนำไปใช้ได้จริง จัดการเรียนสอนผ่านแอปพลิเคชัน Google Classroom จัดกิจกรรมการเรียนรู้ผ่าน Google Meet และ YouTube จัดกิจกรรมการเรียนผ่านแอปพลิเคชัน Quiz ขอขอบคุณครับ